สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแม่นะคะ แต่มันก็ได้พาแม่มาเที่ยวที่ไหนรู้ไหม นี่ค่ะ เราพาแม่มาเที่ยวสิงคโปร์นะคะ ดูเห็นไหม นี่มังกรต้นน้ำไม่ใช่มังกร สิงโต สิงโต วันนี้เป็นไงนั่งเครื่องเหนื่อยไหมคะคุณแม่
เหนื่อยค่ะ
เป็นไงสิงคโปร์โอเคป่ะแม่
โอเคค่ะ
แล้ว หลังจากที่เราพาแม่เรามาสิงคโปร์แล้ว เราก็จะพาแม่ไปที่
เสียงเบาๆหน่อย
อเมริกาค่ะ น่านอเมริกา นี่เห็นไหม คือนี่ก็คือเรา
อเมริกาก็ว่าจะแจ้ง
อะไรนะ นี่ก็คือว่าวันนี้เราพาแม่มาเที่ยวรอบโลกค่ะ ไม่มีใครฉลาดสู้แต้มได้อีกแล้ว ดูสิ เห็นไหม มีทั้งอเมริกา นี่ยักษ์วัดแจ้ง สนุกไหมแม่
สนุกจ้า
วันนี้เราขายของยังไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ พาเที่ยวอย่างนี้ไปก่อน อีก2 ปีค่อยพาแม่ไปเที่ยวรอบโลกนะแม่เนาะเอาของจริง อันนี้เอาเมืองจำลองไปก่อน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเที่ยวต่อหนูหลอกแม่ต่อหลอกแม่ต่อ
ไปอเมริกาทำไมข้ามมาวัดพระแก้ว